สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเก็บดอกไม้กันค่ะ นี่ เราจะเก็บดอกไม้นะคะ เก็บดอกไม้ชนิดนี้เรียกว่าดอกเล็บมือนางนะคะ เป็นดอกกลีบซ้อนค่ะ นี่ก็จะเติบโตได้ง่ายนะคะ เป็นดอกไม้ป่า จริงๆอ่ะเขาก็ขึ้นอยู่ตามป่าก็เยอะนะคะ พวกป่าโคกป่าอะไรอย่างเงี้ย นะแล้วเราก็เอามาปลูกนี่นะคะ วันนี้เราจะเก็บเอาไปเพิ่มกลิ่นหอมๆเวลาเรานอนทำให้เราหลับสบายนะคะ เป็นอโรมาเทอราพีเนาะ นี่เป็นกลิ่นบำบัดนะคะ กลิ่นเขาจะหอมในช่วงเวลาเย็นนะคะ แล้วก็หอมอ่อนๆ ไม่หอมแรง ไม่ชวนปวดหัวเหมือนพวกดอกลั่นทมอะค่ะ จะช่วยในเรื่องทำให้เราหลับได้สบายขึ้นหลับลึกขึ้น แต่ประโยชน์ของเขาเยอะมากๆเลยนะคะ ตัวดอกเล็บมือนางเองเนี่ย เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็มาคุยกันเรื่องอ่าสีของดอกเขาก่อนว่าทำไมในแต่ละช่อเนี่ยเขาถึงมีสีอยู่ตั้งสามสีเผลอๆสี่สีด้วยซ้ำไป อืม ทุกคนทราบไหม จริงๆแล้วมันเป็นดอกเดียวกันนะคะ เนี่ย เป็นดอกเดียวกัน แต่เขาจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะ เวลาเขาเริ่มแรกออกมาเนี่ย ตอนเป็น เป็นสาวๆเนาะ นี่กำลังแรกแย้มเลย เป็นวัยรุ่น เขาก็จะเป็นสี สีขาว เป็นดอกสีขาวนะคะ แบบนี้ แล้วพอผ่านไปหนึ่งวันเขาก็จะเริ่มบาน บานออกมาเลยค่ะ เขาก็ยังเป็นดอกสีขาวนะ อ่า พอบานบานก็เป็นดอกสีขาวในวันแรก พอวันที่สองเขาก็จะกลายเป็นดอกสีชมพูแบบนี้ค่ะ นี่ เป็นดอกสีชมพูนะคะ ผ่านไปละ เขาก็จะกลายเป็นดอกสีบานเย็นค่ะ นี่ค่ะ นี่สีบานเย็นแบบนี้ แล้วพอเวลาผ่านไปอีกสักอีกวันหนึ่ง เขาก็จะกลายเป็นดอกสีแดง ไหนนะ ดอกสีแดง นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตรงนู้นก็ได้ เห็นไหมคะในช่อ ในช่อเขาก็จะมีหลายๆ เขาก็จะกลายเป็นดอกสีแดง แล้วเวลาเขาก่อนเขาจะร่วงโรยนะ เขาก็จะกลายเป็นดอกสี สีแดงเข้มนะคะ แล้วก็จะเหี่ยว แล้วก็ ก็จะร่วงลงไป นี่เลย ดอกเล็บมือนางจริงๆอ่ะ ตัวดอกเองอ่ะสามารถทำ อ่า เอามาทานได้นะคะ อย่างเช่นในตะกร้าเนี้ย เมื่อเราใช้ประโยชน์จากกลิ่นของเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วพรุ่งนี้เช้าอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มเหี่ยว แต่กลิ่นหอมก็ยังอยู่นะ แต่มันจะไม่หอมสดชื่นเท่ากับตอนที่เราเก็บใน ใน ในช่วงเวลาเย็น อ่า พอเขาเริ่มเหี่ยวเราก็จะเอาไปตากแดดค่ะ ใส่กระด้งตากแดดจัดๆ ป้องกันการขึ้นรานะคะ ตากแดดเดียวเขาก็จะแห้งละ พอแห้งเสร็จแล้วเราก็จะเก็บใส่ขวดโหลปิดสนิท เอาไว้สำหรับทำเป็นชาค่ะ ช่วยลดอาการท้องเสียเวลาเราถ่ายหรือถ่ายเหลวมีอาการท้องเสีย แต่ไม่ใช่มีอาการอาเจียนนะคะ ไม่ใช่อาหารเป็นพิษนะ มีอาการท้องเสีย แล้วเราก็เอาไปชงเป็นชาค่ะ แล้วเอาน้ำร้อนใส่ลงไปเนาะ มันก็จะกลายเป็นชาดอกไม้ เราก็ดื่มค่ะ เขาจะช่วยในเรื่องของการหยุดถ่ายได้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็ไม่อันตรายต่อลำไส้เราเหมือนพวกยาหยุดถ่ายนะคะ นี่เลย และอีกตัวยาหนึ่งนะคะ ถ้าใครมีอาการของท้องเสียถ่ายเลยอย่างเงี้ย แต่ไม่ไม่ใช่อาหารเป็นพิษนะ เป็นอาการท้องเสียเนาะ ไม่มีอาเจียน เราก็สามารถเอาใบชาค่ะ ชาอะไรก็ได้ จะเป็นพวกชาอินเดีย ชาชาลอน หรือจะเป็นชาเขียวก็ได้ เป็นใบชานะคะ เราก็ เอาไปต้มกับนมนะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปนิดนึง ให้มีรสชาติหวานอ่อนๆ ค่ะ ต้มประมาณสักห้านาทีอะค่ะ คอยดูด้วยนะ ระวังตัวฟองนมเขาจะล้นหม้อ แล้วเราก็มากรองค่ะ แล้วก็เราอุ่นๆ เราก็ดื่ม เรา เอ่อ จะหยุดถ่ายค่ะ จะช่วยชะลอการหยุดถ่าย แล้วก็ ถ้ายังไม่หยุดในทันทีก็สักพักหนึ่งก็ดื่มแก้วที่สองนะคะ อีกสักครึ่งชั่วโมงดื่มอีกแก้วหนึ่งได้ และอาการที่เราถ่ายเหลวจะหยุดทันทีเลยค่ะ แล้วก็อาการปวดท้องมวนท้องด้านในเนี่ยก็ จะค่อยๆบรรเทาแล้วก็หายนะคะ สูตรเนี้ยก็ก็ก็กินมาหลายสิบปีแล้วนะคะ ตั้งตั้งแต่ยังเป็นสาวตอนนี้ก็จะห้าสิบแล้วอะ อ่ามันมันไม่อันตรายค่ะ รับรองได้เลยเพราะว่าพิสูจน์กับตัวเองมาแล้ว ส่วนตัวชาดอกเล็บมือนางนี่ก็ใช้ได้นะคะ แต่เราต้องแน่ใจก่อนนะคะว่าตัวดอกไม้ของเราเองเนี่ยเป็นดอกไม้ที่ออร์แกนิกจริงๆ ก็คือขึ้นโดยธรรมชาติ ไม่โดนสารเคมี ไม่โดนยาฆ่าแมลงอะนะคะ เราต้องมั่นใจก่อนว่าปลอดภัยเราถึงเอามาทำชานะคะ นี่ กลิ่นเขาจะหอมอ่อนๆ จริงๆแล้วไปทำอาหารได้ เดี๋ยวว่างๆเราจะเอาไปชุบแป้งทอดค่ะ แล้วทานกับน้ำพริกกะปิ อืมทานน้ำพริกกะปิอร่อยนะ เขาก็จะกรอบๆนี่ค่ะ เออเรามีอีกดอกหนึ่งเดี๋ยววันนี้เราเดินมาพุ่มนี้ พุ่มนี้ใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวมันถ่าย ไม่ค่อยถนัด นี่ดอกนี้ค่ะ ใครรู้จักบ้าง น่าจะมีคน รู้จักอยู่บ้างนะ ตัวนี้เรียกว่าเทียนกิ่งนะคะ หรือ ภาษาที่ เอ่อเขาเรียกเรียกกันเนาะ ก็คือตัวต้นเฮนนาหรือไม่ก็ต้นกาวนะคะ กาวเครือ นี่ใบเขาจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเอาไว้ย้อมผม เอาไปทำยาสระผมได้ เอาไปตากแห้งหรือบด แล้วก็ผสมกับแป้งข้าวเหนียวที่ที่เราเอาไปกวนนะคะ ให้มันเป็นคล้ายๆแป้งเปียกเนาะ แล้วก็ผสมกับต้นกระเมงตัวผู้อะค่ะ ตากแห้งก็ได้ เอามาบด แล้วก็พวก หยดน้ำพวกสมุนไพร กรดน้ำค่ะ ต้นกรดน้ำที่เป็นเม็ดๆน่ะ ที่ขึ้นเป็นวัชพืชอะค่ะ แล้วเอามาผสมกัน แล้วเราก็ใช้หมักผมไว้สักสองชั่วโมง ก็จะช่วยย้อมสีผมได้ แต่ต้องค่อยๆทำนะคะ ไม่ใช่เป็นเหมือนพวกเคมีต่างๆ ที่ย้อมปุ๊บแล้วก็จะดำปั๊บเลยไม่ใช่ ตัวนี้จะค่อยๆเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ จะผสมใบชาด้วยก็ได้นะคะ ถ้าได้ใบชาก็ ก็ ก็จะเป็นสีออกแดงๆนิดๆ แต่ถ้าใส่ผงกาแฟด้วยก็ได้ แล้วแต่คนจะทำสูตรไหน นี่ค่ะ เมล็ดเขาก็เป็นแบบนี้ เมล็ดเทียนจริง เอ่อ ดอกเขาเนี่ยก็จะหอมนะคะ มีความหอมอ่อนๆ ตัวดอกเทียนกิ่งนะ แล้วเวลาเขาขึ้นเป็นพุ่มแบบเนี้ย พอตอนเย็นๆอย่างเงี้ยกลิ่นก็จะโชยเข้าบ้านรันจวน ไม่ชวนปวดหัวค่ะ เพราะเขาหอมอ่อนจริงๆ จะไม่แรงเท่ากับพวกดอกราตรีหรือ เอ่อ ดอกลั่นทม พวกดอกลั่นทมเวลาเราได้กลิ่นมากๆ เราก็จะเวียนหัวนะคะ แต่ดอกพวกนี้จะหอมอ่อนรันจวนจริงๆ น่าปลูกนะคะ แล้วก็ซุ้มใหญ่มากอย่างซุ้มเนี้ย เราปลูกไว้ก็ทำเป็นซุ้ม ให้เขาอย่างเงี้ย เขาก็ประมาณ หกเจ็ด ปีอะค่ะ ขยายไปเรื่อยๆ ใบก็เก็บขายได้นะคะ หรือใครจะตอนขายเห็นขายทางอินเทอร์เน็ตต้นหนึ่งก็ ห้าสิบบาทนะ แต่ทางบ้านเราใครอยากได้ก็มาเอาไปนะคะ เพราะว่าเขาชำง่ายมากแค่หักกิ่งแล้วก็ชำในที่ดินดินแฉะๆหน่อยอะค่ะ แต่น้ำไม่ขังนะ เขาก็จะงอกละ เราก็ปลูก ช่วงแรกก็จะโตช้า โตช้าหน่อย <laughs> พูดมาก <laughs> ตอนช่วงแรกก็จะโตช้าหน่อย แต่ แต่พอเมื่อเขาได้โตเขาก็จะแตกกิ่งก้านสาขาไปอย่างเงี้ย นี่เลย อ่ะเราวุกมาที่ดอกเล็บมือนางกันหน่อย ดอกเล็บมือนางจริงๆแล้วอะตัวเมล็ดของเขาเองเนี่ยก็จะมีอันตรายนะคะ กินไม่ได้นะ ถ้ามีพวกผลหรือเมล็ดของเขาที่เกิดมาอย่างเงี้ย แต่ตัวดอกเองอะไม่ได้มีอันตรายนะคะ นี่ บางคน บางคนนะคะ บางคนซึ่งยังไม่เคยกินอะค่ะ ตัวใบเขาก็จะใช้ใบอ่อนเอาไปจิ้มน้ำพริก ก็ไม่รู้ว่ากินได้ไหม <laughs> ยังไม่เคยกิน แต่ดอกนี้เคยกินแล้วค่ะ เอาไปชงเป็นชา ก็ ช่วยหยุดถ่ายได้จริงๆ นี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวล่ำลากันเลยแล้วกัน ดูความสวยงามของดอกไม้ก่อน ธรรมชาติบำบัด โอ้ แปดนาทีละ ล่ำลากันตรงนี้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ